เปิดวันที่1
1 มิถุนา
ใช่เปิด
โอ้วินกำแพงไปทุกอาทิตย์นะไปจนเบื่อไปซ้อม
มืออยู่โลเบโดอยู่ห่าง คู่ฝากสู้โปร จะนี่คุยเยอะไหมฮะคุยเยอะไหมคุย อืมคุยเยอะเลย
เดินไปแล้ว
ไปแล้วครับ ไหนเมื่อกี้ทิ้งลงมาตรงไหน สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ทิ้งมา
มือตรงที่โล่งครับ
ซ้ายมือที่โล่งอ๋อกระท่อมทางซ้ายนั่นเลยนะ
ครับตรงที่กระท่อมครับกระท่อมขวามือที่อยู่ตรงตีนเขาครับแต่ทิ้งตรงจุดที่โล่งซ้ายมือครับตรงที่เขียวๆครับ
วัดนับจากฐานเข้าไปเนี่ยนะ
ตำนักกระฐานออก
อยู่ด้านหลัง
หัวฐานอยู่ทางขวา
มีพุ่มไม้ดำๆสองพุ่มใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีทางแดงไม่ไปตรงกระท่อมนะ
ครับใช่ครับ
แล้วมันทิ้งทางซ้ายของกระท่อมเหรอ
นี่ทางซ้ายของกระท่อมครับตรงบริเวณชายป่าครับ
แล้วกลุ่มต่อต้านเราโดนที่ตรงนั้นหรือว่าไง
อันนี้
มันถึงไปทิ้งตรงนั้น
ประเช้าในโดนนี่ตรวจไม่พบครับพบแค่เสียงระเบิดครับ
ว่าต่อนี่นะ ไหนทิ้งกี่โมงเมื่อกี้
เมื่อสักครู่นี้เที่ยวแรกนะครับเครื่องบินประมาณตอน
กี่นาทีละ
ประมาณ
เที่ยง 15
เที่ยง 15ครับ
เที่ยง 15 5 นาที
ตอนนี้วนหกรอบแล้วพี่ วนอยู่สองฐานนะครับ เที่ยวโบแปโดะยังวนอยู่
ไปทางก็เหลว
ไม่ได้ไป บอกทียังไม่ไป
ติดต่ออย่าข้าม ข้ามเดี๋ยวน้ำดังอีก
ตอนนี้เรา
ออกไปแล้ว
สุดยอด
ครับ
นี่ฐานแบโดที่เราไปเมื่อสักครู่
เงียบเสียงเงียบไปเลย
ไม่ถึง
อันนี้ฐานที่บาโบ อันนี้ฐานดอยแดงทางซ้ายครับ อยู่เนินเขาลูกนาทางดอยแดงครับ อันนี้เป็นกรมของมัน โครงการกรมมีคอแปดเหลี่ยมอยู่
443นะ
ครับที่3
ก็คือข้างหน้าเนี่ยนะ
ปีที่แล้วที่พรบ44ขึ้นมา
คือคนอื่นนะ
พลบ44ก่อนพลบ55พลบ55คืออ่องเสงยะครับ เดิมที่นี้เป็นของ
สี่ที่มันละลายไปแล้ว หอคนโดนนะ
หอพลที่ฮอตกครับ แต่ว่ามีคนใหม่มาแล้ว ตัวหอพลอยู่ที่ค่ายผาซองที่ กรม441อันนั้นเป็นกรมหนึ่งครับอันนี้เป็นกรมสามครับอยู่ กรมสองที่อยู่ช่วยตรงวอลเล่ ยิงเราสว่างสามผา
เดี๋ยวร้อยอย่างที่ผู้การว่านะเดี๋ยวแคป
เยอะเลย
ไปอยู่ได้ ไปอยู่ฝั่ง หน้าอยู่ฝั่ง ของเห็นเขาอยู่นี่
ครับ
เอาให้เห็นสามฐานนะเอาให้เห็นฐานดอยแดงด้วย
ครับครับ
ทางซ้าย2 กิโลดอยแดง
มีคนจอด ก่อน ขามันยาวเลย รถสันไม่ใช่เลย หรือว่าใครนั้นก็บอกว่าเป็นเรือขโมย
วันนี้
น่าจะตายมาก่อนแล้ว
นี่นะ
เดี๋ยวไอ้ตรงนู้นน่ะคือโมเซีย
นี่เราแก้ มีเจดีย์แล้ว
แต่มันจะไม่ได้ เดี๋ยวเนี่ย